สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะ มาปลูกไลทอปนะคะ ตัวนี้จะเป็นต้นเล็ก ค่อนข้างจะเล็กมากนะคะ มันจะมีแบบใหญ่แบบที่ตัวโตๆหน่อยนะคะ ต้นโตๆกว่านี้นิดนึง ก็จะมีราคาแพงด้วยนะคะ ก็เลย ลองเลี้ยงก็เลยเอาแบบถูกก่อนนะคะ ตัวนี้เขาแถมมานะคะ ก็ปลูกไปหลายกระถางแล้ว ส่วนตัวนี้นะคะ สองกระถาง ที่อยู่ริมๆด้านนี้นะคะ เอ่อ ก็ เลี้ยงมาได้ประมาณสามเดือนนะคะ พอเลี้ยงรอดก็เลยเอฟ เอ่อ มานะคะ เพื่อมาปลูก ตัวนี้ที่ดูว่ารอดก็คือเขา ก็แตกหน่อออกมานะคะ ข้างบน พอมองเห็นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกเลยนะคะ ดิฉันก็จะใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะ รอง แล้วก็ อ่า ก็จะใช้เพอร์ไลท์ บางคน ก็อาจจะใช้ กาบมะพร้าวสับ ถ่านก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้จะใช้เพอร์ไลท์ ก็จะเป็นการทดลองด้วย อย่าง อย่างตัวเดิมนะคะ จะเป็น ถ่าน ถ่านดำนะคะ ตัวนี้เราจะลองให้ดูเผื่อ อยากให้โปร่งด้วยนะคะ พอดีถ่านก็หมด ก็เลยปรับใช้นะคะ ลองลงไปนะคะ ส่วนดิน ก็เป็นดินแคคตัส แต่ก็จะผสมเพอร์ไลท์ตัวเมื่อกี้เข้าไปเยอะๆ เพื่อนๆจะเห็นขาวๆแบบนี้นะคะ ตักลงเลยนะคะ ตัวนี้เวลาที่เราใส่ก็คือ ใส่ลงไปให้ เต็มก่อนนะคะ เพอร์ไลท์เวลาใส่เข้าไปจะทำให้ดิน เขาโปร่งนะคะ ระบายน้ำได้ดี ไลทอปเขาจะชอบที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ อพอได้แบบนี้เราก็จะ ตั้ง ไว้จุ่มน้ำไว้นะคะ แบบนี้นะคะ รอให้น้ำซึมขึ้นมาข้างบน พอซึมมาข้างบนดินตรงนี้ก็จะยุบลงไปนิดนึง นะคะ ก็เติมดินแล้วก็ให้เหลือข้างบนไว้ประมาณนี้นะคะ นิดนึง เพราะว่าพอเราปลูกเสร็จ ปลูกตรงนี้เสร็จนะคะ เราก็จะใช้ หินโรย ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ยังยังไม่ยุบตัวเท่าไหร่นะคะ คือยัง ยังน้ำยังซึมไม่เต็มที่นะคะ เราปลูกแล้วกันนะคะตัวนี้ก็พักไว้ตรงนี้ก่อน เอาตัวที่ซึมเรียบร้อยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเราก็จะปัก ดิฉันจะ ปลูกตัวนี้ ต้นนี้นะคะต้นนี้ถ้าเราดูเนี่ยทำไมมีตรงนี้เป็นแห้งๆตอนแรกก็งงนะคะ ก็เลยมา พิจารณาดูตัวนี้ถ้าเราดูนะคะ ถ้าตัวหน่อเขา โตเต็มที่ตัวข้างล่างน่าจะฝ่อ น่าจะเหี่ยวแห้งไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะที่ร้านเขาแถมมานะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกเลยนะคะก่อนอื่นก็คือปัก แล้วก็เอา เดี๋ยวลงอีกลึกอีกนิดนึงนะคะ ก็เบาๆมือนะคะ ใช้พู่กันหรือไม้ เสียบลูกชิ้นที่ปลายแหลมนะคะก็ได้นะคะ ตัวนี้เราก็เอาลง ให้ลอยขึ้นมานิดนึงให้สูงขึ้นมานิดหน่อยเพราะเราจะใส่ หินนะคะ ถ้าเราเอาเสมอ เวลาเอาหินลงไปโรยนะคะก็จะติด ก็จะทับ ต้นได้นะคะ ปักแล้วก็ค่อยๆ จิ้มนะคะตรงนี้อาจจะใช้พู่กัน กดๆเข้าไปด้านข้าง เพราะรากเขาเล็กๆนะคะ เสร็จจากนั้นนะคะเราก็ เอาทิชชู่เก็บก่อนนะคะ เราก็จะโรยหิน โรย หน้ากระถางนะคะ เดี๋ยวใช้สีขาวนะคะจะได้มองเห็นชัด ส่วนการดูแลนะคะ เขาจะไม่ชอบน้ำมาก น้ำจะชุ่มเฉพาะช่วงแรกที่เราปลูกนะคะ สำหรับดิฉันนะคะ อย่างตัวนี้นะคะก็ จะใช้ ครบสิบวันนะคะ ก็จะเอามาจุ่ม ก้นกระถางนะคะ ก็จะจุ่มแบบนี้นะคะ จุ่มลงไปแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบ จะไม่ให้เกิน สิบถึงยี่สิบ ประมาณนี้นะคะ พอครบวันที่สิบใหม่เราก็มาทำอีกนะคะ ถ้ารดน้ำมาก ก็จะเน่าได้นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวจะปลูกอีกนะคะ ถ้ายังไงก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ